เพื่อนเราจะมาทำขนมจีบแบบต้มกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะน้ำเดือดแล้วเราก็เอา ขนมจีบที่เราห่อไว้ลงไปต้มนะคะ ต้ม นี่เลยใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอสุก แล้วตัว ขนมจีบของเราก็จะลอยขึ้นมาค่ะ เราทำแบบต้มนะคะ เพราะว่าพอดีแผ่นเกี๊ยวหนานิดนึงก็เลยไม่อยากนึ่ง ใช้ต้มเอาค่ะ ก็อารมณ์ก็จะเหมือนเกี๊ยวอะเนาะ อารมณ์ก็จะเหมือนเกี๊ยว นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปทีเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวพอสุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมา สุกแล้วก็จะลอยขึ้นมาแล้วเราก็จะตักขึ้น รอให้สุกก่อนนะคะ ใส่ไปเยอะๆทีเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเวลาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาเองค่ะ จะคนหน่อยนะคะ ป้องกันไม่ให้ติดหม้อค่ะ ไม่ให้ติด นี่ค่ะ เดี๋ยวรอเดือด รอให้เขาสุกแล้วเดี๋ยวเขาจะลอยตัวขึ้นมา ถ้าลอยตัวแล้วก็คือใช้ได้ให้ลอยสักพักหนึ่งก็คือใช้ได้เราก็จะเอา ตักขึ้นเสิร์ฟได้เลย เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วค่ะ เริ่มลอยตัวขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เขาลอยขึ้นมาสักพักหนึ่งเนาะสักพักหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวหมูข้างในจะไม่สุก ต้องปล่อยให้เขาลอยสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะเอาขึ้นมาแล้วก็ ทาน้ำมันกระเทียม กระเทียมเจียวค่ะ เพื่อนๆเริ่มลอยขึ้นมาแล้ว เริ่มลอยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาลอยประมาณสัก 5 นาทีแล้วเราค่อยตักขึ้นค่ะ 5 นาทีตักขึ้นน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วจ้าขนมจีบต้มค่ะ ขนมจีบต้มนะคะ เราทำเองค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ น่ากินเนาะ